สวัสดีครับผม Mr.LikeStock นะครับเริ่มต้นลงทุนอย่างมั่นใจขอคิดถึง Mr.LikeStock เราจะเป็นเพื่อนลงทุนเริ่มเดินทางไปด้วยกัน ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะไปตรวจสอบตัวเลขยอดการส่งออกนะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็รวม 2 เดือนแรกของปีในปี 66 ว่าการส่งออกของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการตัวเลขการส่งออกไว้นะตั้งแต่เดือนธันวานู่นเลยนะครับเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนู้นเนี่ยก็ยอดการส่งออกเดือนธันวาเนี่ยมันก็แผ่วตอนปลายปีนะก็ติดลบประมาณ 14.6% นะครับก็เป็นคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเริ่มต้นนะเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็มาตรวจสอบตัวเลขในเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าผ่านไป 2 เดือนแล้วเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นบ้างไหมนะครับหากสนใจนะก็สามารถลองดูคลิปเก่าประกอบได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูประเด็นของตัวนี้นะครับ ก็สำหรับการส่งออกนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับผมขออนุญาตรวมเป็น 2 เดือนแรกเลยแล้วกันนะครับเขารายงานเนี่ยวันนี้พอดีเลยนะครับก็คือวันที่ 30 มีนาคมคือวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยแหละนะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับมูลค่าการส่งออกของเราเนี่ยก็ยังติดลบไป 4.6% นะฮะ 4.6% นะครับก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหักพวกปัจจัยเกี่ยวกับน้ำมันทองคำยุทธปัจจัยต่างๆเนี่ยก็จะหดตัวเพียงละ 0.05% ก็ถือว่าหดตัวเล็กน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่ามันจะมีอะไรที่สาเหตุนะครับแล้วก็ดีขึ้นบ้างนะครับ สำหรับท่านที่รับชมอยู่นะฝากรบกวนแอดไลน์เป็นเพื่อนกันนิดนึงที่ @MrStock นะครับตรงนี้หรือสแกน QR Code ได้นะจะได้รับ e-book นะครับแล้วก็คลิปนะครับในการเรียนอ่านงบการเงินฟรีเลยนะครับก็สามารถทักทายมาเป็นเพื่อนกันได้นะครับ โอเคเรามาดูประเด็นของเราต่อดีกว่านะครับก็เขาบอกว่าสาเหตุนะก็เกิดจากการที่ว่าเศรษฐกิจโลกนะชะลอตัวนะครับกระทบต่อความต้องการของสินค้าไม่ว่าจะเป็นด้านอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ายังคงหดตัวแล้วก็สินค้าที่เกี่ยวกับน้ำมันโดยเฉพาะเม็ดพลาสติกแล้วก็เคมีภัณฑ์เนี่ยก็หดตัวด้วยนะครับ มาดูภาพการส่งออกดีกว่าผมชอบภาพนี้มากนะครับเดี๋ยวแหล่งข้อมูลในการติดตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าอีกทีว่าตอนท้ายเนี่ยเราสามารถไปดูแหล่งข้อมูลได้จากตรงไหนบ้างนะครับ ทุกท่านจะได้ใช้ในการติดตามข้อมูลเองได้นะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยได้ว่างนะผมก็เลยไม่ได้ทำของเดือนมกราคมให้นะครับแล้วเดือนนี้เนี่ยมันก็ผ่านมา2เดือนก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะในการที่เราจะเริ่มมาติดตามนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมเล่าตั้งแต่เท้าความของคลิปที่แล้วนิดนึงนะคลิปที่แล้วเนี่ยคือของปี65เนาะปี65เนี่ยจะเป็นเส้นสีแดงแล้วจะสังเกตว่าปี65เนี่ยโดยภาพรวมครึ่งปีแรกอาจจะดีแล้วก็ค่อยๆลดลงมาตอนปลายปีนะครับก็สอดคล้องกับพวกบทวิเคราะห์และนักวิเคราะห์ต่างๆที่คาดการไว้นะครับดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นดาวเทรนลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามหวังว่าอยากให้ช่วงต้นปีเนี่ยนะครับกลับไปสูงขึ้นให้ได้นะครับเพราะว่าการส่งออกของเราจะค่อยๆจะได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูปีนี้แล้วนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยก็ยังถือว่าต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับอาจจะด้วยเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยตอนต้นปีเนี่ยส่งออกค่อนข้างดีเนาะพอมาปีนี้ก็คือเนื่องจากว่าเราเปรียบเทียบกับฐานปีที่แล้วที่มันค่อนข้างสูงเนี่ยก็ทำให้ปีนี้เนี่ยดูเหมือนจะยังหดตัวอยู่นะครับก็โดยสถานการณ์โดยภาพรวมทุกท่านลองกะด้วยสายตาก็ได้ครับก็คือตอนปลายปีคือเส้นสีแดงเนาะตอนต้นปีคือเส้นสีเขียว จะสังเกตเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะก็ถือว่าก็ยังไม่ได้แบบดีขึ้นอย่างชัดเจนอะไรมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องติดตามต่อว่าแล้วการส่งออกของไทยเนี่ยนะที่เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับจะ เริ่มดีขึ้นอย่างไรบ้างคราวนี้ผมขออนุญาตแทรกความรู้ตรงนี้นิดนึงก็คือว่าในเรื่องของ GDP ของประเทศเราเนี่ยนะครับ GDP เนี่ยถ้ามันจะโตได้ไม่ได้เนี่ยมันประกอบด้วยประมาณสัก 4-5 อย่างผมเล่าคร่าวๆก่อนนะ อันที่1เลยก็คือการบริโภคภาครัฐนะครับการใช้จ่ายภาครัฐต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะมีเฉพาะรายจ่ายประจำ มันเรื่องของโครงการใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องรอหลังเลือกตั้งนะตอนนี้เราเข้าสู่โหมดเลือกตั้งเนาะ ถัดมานะครับการบริโภคของภาคเอกชนซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะเพราะว่าตามการเปิดเมืองการท่องเที่ยวต่างๆอันที่3นะครับก็ของไทยก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งการท่องเที่ยวตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็กำลังดีขึ้น นะครับก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถัดมาเรื่องของการส่งออกซึ่งตรงนี้ก็ยังมีประเด็นอยู่ว่าที่มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะเกิดจากเรื่องของคู่ค้าของเราด้วยนะดังนั้นการส่งออกเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเราอย่างเดียวนะครับมันขึ้นอยู่กับคู่ค้าด้วยไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งอเมริกานะครับฝั่งยุโรปหรือฝั่งจีนเองก็ตามนะครับถ้าประเทศหลักๆพวกนี้นะครับมีปัญหาด้านเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้เราก็ติดตามมันอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆในอเมริกานะครับถ้าเกิดภาวะเศรษฐกิจเงินตึงตัวขึ้นนะครับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นเนี่ยการส่งออกของเราก็จะ drop ไปด้วยนะครับ คือเวลาเราเกิดเศรษฐกิจวิกฤตอะไรต่างๆเนี่ยประเทศไทยมักจะเขาเรียกว่าจะโดนห่างๆไปด้วยนะครับถ้าเกิดการส่งออกไม่ดีเนี่ยมันก็ drop ตาม ดังนั้นเนี่ยเราถึงต้องติดตามเรื่องของการส่งออกประกอบด้วยนะครับซึ่งจะมีอัปเดตให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับทุกท่านสามารถติดตามได้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะบอกถึงแหล่งข้อมูลว่าสามารถดูแหล่งข้อมูลได้จากตรงไหนได้บ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เขาก็เขียนไปแล้วว่าโดยสาเหตุสำคัญเนี่ยจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเราก็เข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ คราวนี้เราก็ดูไปเรื่อยๆว่าสินค้าเกษตรนะครับก็ถือว่าขยายตัวในรอบ5เดือนนะฮะขยายตัวที่ร้อยละ 1.5% ก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยสินค้าเกษตรขยายตัวเนี่ยเนื่องจากว่าประเทศเราเกษตรกรก็ถือว่าเป็นประชากรที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าภาคเกษตรขยายตัวได้นะทำให้เกษตรกรมีเงินจับจ่ายมากขึ้นก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับก็ถือว่าก็โอเคนะครับดังนั้นเนี่ยในการส่งออกเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น3หมวดหลักๆก็คืออันแรกก็คือสินค้าเกษตรขยายตัวได้นะครับ สินค้าอุตสาหกรรมเกษตรก็คือต่อเนื่องจากการเกษตรเนี่ยก็ ขยายตัวได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเราสังเกตนะปริมาณการซื้อขายเนี่ยมันจะน้อยนะโดยประมาณเนี่ยผมคิดเป็นหลักล้านแล้วกันนะก็ 60,000 ล้านบาทอันนี้ก็ 60,000 ล้านบาท แต่สิ่งที่เป็น key point ประเด็นสำคัญเลยนะครับก็คือว่า เรื่องของอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมเนี่ยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ซัดไปประมาณ 500,000 ล้านแล้วนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะมีผลต่อเศรษฐกิจไทยค่อนข้างมากเลยก็คือสินค้าอุตสาหกรรมเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศผลิตเพื่อการส่งออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเกษตรเนี่ยก็ที่ขยายตัวดีได้ไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะฮะทุเรียนลำไยสดนะทุเรียนแช่แข็งไก่สดข้าวต่างๆนะครับผลไม้ที่ดีขึ้นนะครับก็ขยายตัวนะครับก็ถือว่าขยายตัวเยอะนะครับก็ไปทั้งตลาดจีนที่เปิดประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับ ไล่ไปเรื่อยก็ไก่นะครับก็ขยายตัวดีขึ้นนะครับข้าวก็ขยายตัวดีขึ้นซึ่งเป็นสินค้าหลักของทางนั้นเลยนะผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับ โอเคนะคราวนี้เราก็มาดูภาพรวมนะสินค้าส่งออก10อันดับแรกในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นะครับจะสังเกตว่า จะมีโดดเด่นเนี่ยอยู่ไม่กี่ตัวนะก็จะมีรถยนต์นะครับที่บวกขึ้นมาได้นะครับ ดูเส้นสี น้ำเงินก็ได้ครับเพราะมันรวม2เดือนมาแล้วก็จะสังเกตว่ารถยนต์เนี่ยก็ขยายตัวได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ คอมพิวเตอร์หดตัวลงนะครับอัญมณีหดตัวลงยางหดตัวลงนะครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศก็ดีขึ้นก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างเนี่ย2อย่างเนี่ยที่ดีขึ้นที่เหลือหดตัวหมดเลยโดยเฉพาะเม็ดพลาสติกนะครับเคมีภัณฑ์นะดังนั้นเนี่ยปิโตรเคมีก็ถือว่า โดยภาพรวมผมก็มองว่ายังไม่ได้ฟื้นนะครับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับส่วนประกอบและอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับก็ อาจจะยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับก็จะมีเกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยที่พอใช้งานได้นะครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศส่วนประกอบเนี่ยที่เอาโอเคนะครับในตลาดหุ้นก็จะมีหุ้นที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไม่ว่าจะเป็น AH นะฮะ Apico High-Tech Z สมบูรณ์ Advance อะไรประมาณพวกนี้นะครับก็ถือว่าก็ลองไปติดตามได้เกี่ยวกับแอร์นะ SNC พวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูสินค้าที่ ขยายตัวอันนี้ผมเขียนผิดนะเอาขยายตัวนะครับขยายตัวได้ดีก็จะมีพวกอัญมณีนะครับสารกึ่งตัวนำทรานซิสเตอร์หม้อแปลงหม้อแปลงก็มีหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนาะแล้วก็รถยนต์แล้วก็ รถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยก็ถือว่าบวก7เดือนต่อเนื่องเลยนะครับก็ถือว่าเกี่ยวกับยานยนต์ยังพอหวังได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังมีหุ้นเกี่ยวกับยานยนต์ที่ยังพอส่งออกได้โอเคอยู่นะครับ ไล่ไปเรื่อยจักรยานยนต์นี้ก็ขยายตัวมา7เดือนอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับไปไม่ว่าจะเป็นตลาดญี่ปุ่นจีนออสเตรเลียก็ตามนะครับยานยนต์นะครับก็ขยายไปยังออสเตรเลียฟิลิปปินส์อินโดนะครับก็ขยายตัวได้โอเคขึ้นนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามาลองเปรียบเทียบกับภูมิภาคเอเชียนะครับว่าเอ้ยเรามันแย่อยู่ประเทศเดียวหรือเปล่านะครับถ้าเราดูโดยภาพรวมเนี่ยก็ เราก็ถือว่าไม่ได้แย่ที่สุดนะ ถ้าเกิดว่าเราลองแบบไล่ภาพตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภามานะครับภาพนี้มันจะค่อนข้างเห็นชัดนิดนึงว่าของประเทศไทยจะเป็นเส้นสีแดงเนาะตั้งแต่เดือนธันวาเนี่ยที่มัน drop ลงมาก็เริ่มฟื้นมาตอนเดือนมกราแล้วก็กุมภานิดนึงนะแต่ก็ยังไม่ได้ฟื้นมากนะครับ เรามาดูประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นอินโดเส้นสีเหลืองก็ลดลงนะครับมีเวียดนามเนี่ยที่พอบวกขึ้นมาได้นะครับต้องไปดูว่าเป็นจากสินค้าอะไรเนาะโดยภาพรวมก็ถือว่าก็ล้อๆกันนะครับเพราะว่ามันก็ส่งออกตามภาวะเศรษฐกิจโลกเนาะ คราวนี้เขาก็จะให้ดูว่าสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็สินค้า เกษตรอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยแล้วก็สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยมีตัวไหนดีตัวไหนแย่บ้างนะครับ หลักๆก็เหมือนเมื่อกี้ที่รีวิวไปเนาะก็จะมีรถยนต์อุปกรณ์ส่วนประกอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีพวก ยานยนต์ต่างๆพวกนี้ยานยนต์นี่ถือว่าโอเคนะครับหม้อแปลงต่างๆใช้ได้นะครับสินค้าเกษตรที่ดีขึ้นก็มีน้ำตาลนะครับข้าวนะครับมันสำปะหลังไก่สดนะแต่ที่ยังแย่อยู่ก็จะเป็นพวกยางพารานะครับ อาหารสัตว์เลี้ยงก็ยัง drop อยู่เรื่อยๆนะครับก็จากที่เดือนธันวาเคยรีวิวไว้แล้วนะตอนนี้ก็ drop กว่าเดิมด้วยนะครับ ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับสำหรับหุ้น อาหารสัตว์หุ้นอาหารสัตว์เนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้แยกประเภทเฉพาะมาให้นะครับก็ต้องดูตามรายละเอียดอื่นประกอบนะครับเพราะว่าอาหารสัตว์เนี่ยเขาจะมองแบบรวมๆนะครับ เสลียง คราวนี้ก็มาดูตลาดส่งออกว่าเป็นอะไรบ้างนะจะสังเกตว่าแดงเถือกทุกตลาดนะครับก็ติดลบกันหมดเลยนะแต่จะมีดีหน่อยคือตรงตะวันออกกลางอ่ะแต่มูลค่ามันก็ไม่ได้เยอะนะครับเมื่อเทียบกับตลาดหลักนะนี่ตลาดรองก็พอโตได้แต่ตลาดหลักทุกตลาดเนี่ยนะครับแดงกันหมดเลยนะครับแปลว่าการส่งของเราเนี่ยก็ ยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่เนาะนะยังไม่ได้ฟื้นเท่าไหร่นะครับ ก็คราวนี้มาดูปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้การส่งของเราเนี่ยมันพอเริ่มดีขึ้นจากเดือนธันวาปลายปีที่แล้วเนี่ยอันที่1เลยก็คือว่า ประเทศคู่ค้าเนี่ยยังมีความต้องการซื้อสินค้าเกษตรและอาหารเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการบริโภคที่สูงขึ้นการเปิดเมืองนะฮะรวมถึงการหาแหล่งนำเข้าชดเชยจากประเทศคู่แข่งใหม่ๆนะครับก็ย้ายจากซื้อจากประเทศอื่นก็มาซื้อที่ไทยนะครับ ประเด็นที่2ก็คือว่าการเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของจีนนะครับ3ก็คือปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ที่คลี่คลายมากยิ่งขึ้นก็เลยทำให้การส่งของเรา พอกระเตื้องขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่ปัจจัยท้าทายนี้ก็ถือว่าปัจจัยสำคัญเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าครองชีพที่สูงจากอัตราเงินเฟ้อเองก็ตามนะครับแล้วก็อันที่2สำคัญสุดเลยนะภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังมีแนวโน้มเปราะบางอยู่นะครับอันนี้ยังไม่รวมถึงภาวะสงครามต่างๆที่ยืดเยื้อผมไม่แน่ใจว่าจะจบยังไงบ้างนะครับก็แต่ภาวะเศรษฐกิจโลกนี้ก็ถือว่ายังน่ากังวลอยู่นะครับ ข้อมูลต่างๆตรงนี้ทุกท่านสามารถที่จะสามารถติดตามได้เองได้เลยนะครับก็คือจากไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีสรุปให้ทุกเดือนอยู่แล้วนะครับก็สามารถเอาสไลด์ตรงนี้ดูได้แล้วก็ทาง Facebook นะครับซึ่งเขาก็จะมีไลฟ์นะครับในการให้ดูด้วยว่าเขาจะมาแถลงให้ฟังนะครับแล้วก็ LINE แอดของเขานะก็สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลทางเศรษฐกิจต่างๆนะครับ โอเคนะฮะเราก็ได้ภาพรวมเดี๋ยวผมมาสรุปให้ตัวเลขนิดนึงนะครับว่าเราควรมองยังไงดีผมขออนุญาตปิดท้ายด้วยภาพนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นภาพมาเพราะมันภาพต่อเนื่องเนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับที่พึ่งพาการส่งออกค่อนข้างสูงนะประเทศเราเป็นการประเทศที่ผลิตนะครับและเพื่อการส่งออกนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าการส่งออกของเรานะครับยังไม่ได้ดีก็แปลว่า เครื่องยนต์กลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันก็ดับไป1ขานะครับก็ต้องคอยติดตามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่เท่าที่ผมลองอ่านจากข้อมูลมาเนี่ยเขาก็ให้มุมมองไว้ว่าการส่งออกของไทยเนี่ยมันก็จะค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆดีขึ้นแต่ไม่ได้ดีขึ้นมากในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็จะไปฟื้นตัวชัดเจนในครึ่งปีหลังนะครับตามความคลี่คลายต่างๆไม่ว่าเรื่องของภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะครับ แต่ต้องมีแต่นะฮะแต่ถ้า ไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าดันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นมาซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปเล่าเรื่อง SVB Bank ไปแล้วนะครับ ก็ถ้าต้องคอยติดตามนะถ้าไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจครึ่งปีหลังก็จะฟื้นแต่ถ้าเกิดก็จะคล้ายๆรอบที่ผ่านๆมาก็คือการส่งออกเราก็จะฝืดตัวลงนะครับ แต่โดยภาพรวมของหุ้นไทยนะตลาดหุ้นไทยของธุรกิจไทยโดยภาพรวมโดยส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบหนักขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดวิกฤตที่หุ้นไทยลงก็อาจจะเป็นเพราะว่าต่างชาติโยกเงินออกไปเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็หากมีคำถามหรือว่าคำแนะนำติชมใดๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านคอมเมนต์นะครับไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะ ผมชอบอ่านคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป หรือมีคำถามใดๆผมจะได้เอาไปลองทำคำตอบมาให้นะฮะคำตอบมาให้นะครับ สุดท้ายก็ฝากแอดไลน์เป็นเพื่อนกันที่ @MrStock ตรงนี้นะครับ หากมีข่าวสารอะไรที่สำคัญสำคัญเนี่ยผมจะส่งตรงถึงมือทุกท่านได้เลยนะครับ แล้วก็จะได้รับคลิปในการดูอ่านงบการเงินอีบุ๊กในการอ่านงบการเงินฟรีเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ